จังหวัดพังงาจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติตามโครงการรวมใจชาวพังงาฟื้นฟูป่ารักษาสิ่งแวดล้อมชาวบ้านร่วมปลูกต้นไม้กว่า 3,000 ต้น เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2554 สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงาจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติตามโครงการรวมใจชาวพังงาฟื้นฟูป่ารักษาสิ่งแวดล้อมขึ้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่านากกท้องที่บ้านในงบหมู่ 3 ตำบลตากแดด อำเภอเมือง จังหวัดพังงาโดยมีนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนายสมานสแตผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงากล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 79 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคม 2554 และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านที่ทรงให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้เป็นอำเภอที่ 4 จาก 8 อำเภอที่ได้ร่วมโครงการและกิจกรรมนี้ได้ดำเนินมาตั้งแต่ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2553 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2554 ซึ่งเป็นระยะเวลา 1 ปีด้วยกันโดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการได้ปลูกต้นไม้ 3,084 ต้น ประกอบด้วยต้นว่าหิน เหรียง ราชพฤกษ์ กระถินเทพา สะเดาเทียม แซะ สำหรับปลูกในพื้นที่ที่ถูกบุกรุกเนื้อที่ 16 ไร่ รวมทั้งทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยังได้จัดเตรียมต้นกล้าสตอ ขี้เหล็กและแซะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้นำไปปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสมอีกด้วย
จังหวัดพังงานี่ได้มอบหมายให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงาเกี่ยวกับโครงการปลูกป่าส่งเสริมของจังหวัดพังงาเป็นงบทั้งหมด3 ล้านกว่ามีการปลูกป่าทั้ง 8 อำเภอฉะนั้นปลูกไปแล้ว 4 อำเภอยังเหลืออีก 10 อำเภอวันที่ 11 นี้เนี่ยจะปลูกใหญ่ที่อำเภอไทยเมืองฮะจังหวัดพังงาประมาณ 30 กว่าไร่ฮะ
ไหนลูกน้องไปไหนลูกน้องไปไหนถ่ายด้วยเลย มานี่มานี่ เอาถ่ายเลย
เอาละ เอารดน้ำต้นไม้
ขอให้โตเร็วๆนะ ถึงว่าผมจะย้ายไปผมต้องกลับมาดูอีกทีนึงรอบหลัง
1 2 3เย้
เออ